ทรงปลงอายุสังขาร อานนท์ เธอจงถือผ้าปูนั่งไป เราจะไปสู่ปาวาลเจดี เพื่อนั่งพักตลอดเวลากลางวัน ณ ที่นี้ ได้ตรัสอานุภาพของอิทธิบาทสี่ประการว่า อาจทำบุคคลผู้เจริญได้เต็มที่ให้มีชีวิตอยู่กับหนึ่งก็ได้ แต่พระอานนท์มิได้ทูลขอให้ทรงอยู่เพราะรู้ไม่ทัน ทรงขับพระอานนท์ไปแล้ว มารได้ฟื้นคำสัญญาเรื่องจะปรินิพพานในเมื่อพระศาสนาเป็นปึกแผ่นดีแล้ว พระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยในการปรินิพพาน เรียกว่าปลงอายุสังขาร แผ่นดินไหว และตรัสเหตุที่ทำให้แผ่นดินไหว คือลมกำเริบ ผู้มีฤทธิ์บันดาล โพธิสัตว์จุติ ประสูติ ตรัสรู้ แสดงธรรมจักร ปลงอายุสังขาร ปรินิพพาน อานนท์ เมื่อตะกี้นี้ มารผู้ใจบาปได้เข้ามาหาเรา ที่ปาวาลเจดีนี้ ยืนอยู่ณที่ข้างหนึ่ง แล้วกล่าวแก่เราว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าจงปรินิพพานเสียเถิด บัดนี้ถึงเวลาปรินิพพานของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว เพราะพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้แต่ก่อนว่า มาร เรายังจักไม่ปรินิพพาน จนกว่าพวกภิกษุ สาวก ภิกษุณีสาวิกา อุบาสกสาวก อุบาสกสาวิกา จักมีพร้อมบริบูรณ์ จนกว่าพรหมจรรย์คือศาสนาจักมั่งคั่ง เจริญ แพร่หลาย เป็นที่รู้จักของมหาชน เป็นปึกแผ่นพอเพื่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ประกาศได้ด้วยดี ดังนี้ พระองค์ผู้เจริญ บัดนี้พรหมจรรย์ของพระผู้มีพระภาค มั่งคั่ง เจริญ แพร่หลาย เป็นที่รู้จักของมหาชน เป็นปึกแผ่นพอเพื่อมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ประกาศได้ด้วยดีแล้ว ขอพระผู้มีพระภาคจงปรินิพพานเถิด ขอพระสุคตจงปรินิพพานเถิด ดังนี้ เราตอบว่า มารผู้ใจบาป เธอไม่ต้องขวนขวายดอก ไม่นานเลย ตถาคตจากปรินิพพาน อีกสามเดือนจากนี้ ตถาคตก็จักปรินิพพาน ดังนี้ อานนท์ บัดนี้ เรามีสติสัมปชัญญะ ปลงอายุสังขารแล้วณปาวาลเจดีนี้ พระอานนท์ได้สติจึงทูลขอให้ดำรงพระชนชีพอยู่ด้วยอิทธิบาทภาวนากับหนึ่งหรือยิ่งกว่ากับ ทรงปฏิเสธ อานนท์ อย่าเลย อย่าวิงวอนตถาคตเลย มิใช่เวลาจะวิงวอนตถาคตเสียแล้ว พระอานนท์ทูลวิงวอนอีกจนครบสามครั้งได้รับพระดำรัสตอบอย่างเดียวกัน ตรัสว่าเป็นความผิดของพระอานนท์ผู้เดียว แล้วทรงจารนัยสถานที่สิบหกแห่งที่เคยให้โอกาสแก่พระอานนท์ในเรื่องนี้ แต่พระอานนท์รู้ไม่ทันสักครั้งเดียว อานนท์ ในที่นั้น ถ้าเธอวิงวอนตถาคต ตถาคตจักห้ามเสียสองครั้ง แล้วจักรับคำในครั้งที่สาม อานนท์ ตถาคตได้บอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งสิ้น สัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังขารนี้แต่ที่ไหนเล่า ข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้ว มีปัจจัยปรุงแต่งแล้ว มีการแตกดับเป็นธรรมดา ว่าสิ่งนี้อย่าฉิบหายเลยดังนี้ ย่อมไม่เป็นฐานะที่มีได้เป็นได้